<laughs>
นะ
เนี่ย โอ้โห ออกดอกเพียบแล้ว
<laughs>
พี่กบมาที่สวนของพี่สำรวยอยู่ตรงแถวๆน้ำใสเนาะเนี่ย <laughs> พี่เจ้าของสวน <laughs> สวัสดีพี่สวัสดีครับ พี่เป็นไงบ้าง ออกแบบ อันนี้อายุกี่ปีนะ5 วะ
5 ปี5 ปี
หมอนทอง โอ้ย ใบสวยสวยมากเลย
เยอะมากเลย
แล้วความห่างก็ห่างกี่เมตรแล้วเนี่ย
ผม จะถามไม่50เองมั้งเนี่ยมัน3 วา 2ละ3 วา 2
3 วา 2 3 วา 2ก็7 เมตร
อ่า
7 เมตร
นี่ก็กำลังเริ่มแล้วเนี่ยมันก็เพิ่งกำลังเริ่มนะ
ใช่ไหม เริ่ มโอ้โหทุเรียนน้ำใสน้ำเป็นเขาชะเมานะครับ
อืม
นี่ครับ
แต่พุ่มกำลังเลยเนี่ยนะพุ่มกำลังสวยไงนะ
ใบสวย พุ่งกำลังสวยต้น5 ปี นี่ดอกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมกับพาดู
อืม
นี่ครับโอ้โหดอกมาขนาดนี้แล้วครับ
มันต้นกระดกอันนี้
ครับ โฉบสารไหมเนี่ย
ฮะโฉบแต่ไม่ได้ผลงานมันโฉบช่วงนั้นฝนมันชุกนะ
โฉบสาร ฝนตกฝนชุก
ครับ
แล้วก็เพิ่งมาโผล่เอาตอนช่วงนี้
มึงมาโผล่ ต้นนี้เยอะ
เนี่ย ของสวนมีทุเรียนอยู่200กว่าต้นปีที่แล้วได้2 ล้าน แปลงนี้ได้ไหมปีที่แล้ว
นะตรงนี้ได้30 ต้นเองปีแล้วอ่ะ
อ๋อ โอ้โหต้น5 ปีสวยนะความห่าง7 เมตร
นี่ตอนนี้เลย
3 วา 2
จะออกมันออกเยอะ
ครับโอ้นี่เพื่อนๆนี่ฮะ
อืม
นี่ดอกทั้งนั้นเลยนี่
ที่เป็น <laughs> เนี่ย
ดอกแบบอันนี้ ดอกใกล้กับดอกหอมแล้วด้วยนะครับใช่ไหม
อืม
เลยมะเขือพวงแล้วอ่ะ กำลังจะบานแล้วอ่ะนู่นโอ
ใน้รุ่น
ย แล้วสะสมอาหาร
โอ้
มากี่รอบเนี่ย
โหไหลหมดไปค่ายาไป200,000แล้วนะ
<laughs> ก็แปลงใหญ่ด้วยแปลงนี้5 ปีมีอยู่100 กว่าต้นแล้วแปลง8 ปีอีก100 กว่า
ครับ
ทุเรียนเกือบ300แล้วมั้ง
หลังนึงจากนู้นอีกหลังนู้นอีกนะครับจากใหญ่ๆ
อ๋อ โอ้โห เนี่ยใบ
ใบโอเคไหมโอเคนะ
ใบโอเคต้นโอเคนะครับ เนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าพ่นยาตั้งแต่ตี 3ขยันมากทำกี่คนนะพี่
สองคนกับแฟน
โอ้โห คิด
รดน้ำของพวกเรากลางคืน
ครับ
วันตัดหญ้าดีลูกสาวช่วยตัดหญ้าก็
โอ้ยนี่
มีต้นหนูดอกบานแล้วมันมีต้นบานหมดต้นเลย
อ๋อมีดอกบานแล้ว แล้วตรงนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะที่ออกดอก
ตรงนี้แหละฉันก็ออกมามัน70แล้วเนี่ย
ครับ อ๋อ
อากาศดูนะ
70 กว่าต้น ว้าโอ้โหพี่สำรวย ทุเรียน
แต่ล็อกใหญ่ยังออกไปดีจริงอะ
ครับ
ล็อกใหญ่มัน เนี่ยมันกำลังตุ่มๆเนี่ยไหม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 เนี่ย
เออตุ่มมาเพียบแล้วเนี่ย
อืม อืมนะอืม
ตุ่มตาดอกมาเพียบเลย
เออ
ตัดแขนงออกก่อนหน้านี้กี่วันเนี่ย
ตัดมาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย
เป็นเดือนแล้ว
ตัดแล้วผลไม่ทิ้งไงไม่งั้นออกไปแล้วเนี่ยไม่งั้นก็ออกชุดที่ดอกยาวเลยแต่ว่าชุดนั้นเห็นไหม
ครับ ครับครับ
มันมา ไอ้นี่หมดเลยด้านหมดเลยอะดอกฟอร์หมดอะ
ปัญหาพวกป่วยต้นเน่าอะไรเยอะไหมมี
โอ้โหเป็นนะต้องเดินดูคืนต้องเดินดูผมอะ
เป็นกัน อ๋อนี่
เดินดูตรงไหนอันไหนเยิ้มปุ๊บแล้วก็ต้องเนี่ยมาปาดแล้วก็ยาทาเนี่ยมันหายแล้วเนี่ยไหม
พี่ใช้ยาอะไรฮะ
ยาเชื้อราเนี่ยมีหลายตัวไง
เอาทาเลย
เมทามั่งแล้วก็โฟเดียอาผสม
อ๋อไม่ ครับ นี่คือเรียกว่า
ถ้าเราเดินดูกลางวันก็ไม่เห็นแล้วแต่ว่าเพราะมันคือน้ำจะออกก็เยิ้ม
ครับ โอ้สุดยอดสวย เนี่ยทำเป็นแนวเป็นแถวสวยมากแล้วก็ยังไม่ตัดยอดนะ
ครับยัง
ปกติตัดไหมพี่
ฮะ
จะตัดยอดไหม
ตัดกันใหญ่ผมตัดนะ
อ๋อแปลงใหญ่ตัดไปแล้ว
เดี๋ยวปีเนี้ยตัดลูกแล้วก็ต้องตัดละ
โอ้โห
ไม่งั้นฉีดยาลำบากนะ
ครับครับใช่ฮะมันสูงไป
อืม
นี่ฮะแปลงของพี่มีอยู่300กว่าต้นต้นใหญ่ก็100กว่าต้นเล็กก็100กว่า ก็ร้อนมากวันนี้ก็ขอ หลบลมไปเพียงเท่านี้ นะครับนี่สวนมังคุดแปลงมังคุดของพี่เขาก็สวยมังคุดออกปีดีไหมปีที่แล้ว
ก็ไม่เคยดกอะไรนะ
ไม่ค่อยดกเนาะ
ได้ประมาณแสนแบบรู้นะ
โอ้ โห
เก็บบ้างไม่เก็บก็เก็บ
มังคุดได้เป็นแสนทุเรียนได้2 ล้านกว่า สุดยอด ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สำรวยอยู่ที่น้ำใส
ครับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ <laughs>
ต้นใหญ่ เนี่ย
ชะนีเนี่ยดูต้นนี้
ชะนีต้นใหญ่ นะใครอยากกินชะนีนะจองไว้เลยนะต้นนี้
แต่ว่าต้องดูนู่นสามต้นนู่นแต่ว่านู่นน่ะหมอนนู่นน่ะ
นั่นไหน โอ้ยนั่นหมอน3 ต้นนะต้นเบ้อเร่อเลยทางนู้น
นู่นน่ะ นั่นน่ะ
โอ้
ผมต้องขึ้นต้นฉีดเลยแต่ว่านู่นน่ะ
โอ้
ขึ้นต้นฉีดยาผมสูงขนาดนั้นเลยไม่งั้นใบมันจะดีไหม
ใช่สุด ยอด ครับต้นแบบใบสวยมาก
ดูน่ะ
โอ้โหนี่ ต้นใหญ่ชะนี พวกต้นใหญ่ๆเนี่ยเนื้ออร่อยมากนะครับทุเรียน
ครับเปลือกบางนะ
เปลือกบางอร่อย โอเคครับ